เอาว่าคุณซื้อพระสมเด็จ นะ กรุวัดเกตอ่ะ คุณซื้อเนื้อนี้ไหม
อันนี้ครับหนังสือกันอันนี้
นะอย่างพระสมเด็จองค์นี้
สมเด็จเนื้อนี้แท้แน่นอน
อย่างนี้ นะครับลูกค้า เช่าไป นะ แล้วก็ นะเอาไป ให้ใครเช็คก็ไม่รู้ ก็บอกว่า อันเนี้ย เป็นพระ นะไม่แท้ หนึ่งในนั้นเขาให้ใครดูบ้างนะองค์เนี้ยเขาต้องบอกว่าองค์เนี้ยใครดู
เดี๋ยวขอแป๊บ
สวัสดีพี่โจเจเชิญยิ้มครับ
เอ่ยได้ไหม
คือถ้ารู้ว่าองค์เนี้ยใครดู
เอ่ยได้ไหม
ถ้าคือองค์เนี้ยใครดูต้องถามมาก่อน ต้องถามว่าองค์นี้โอเข้าใจไหมพระมันมี3องค์
อืม
องค์เนี้ยใครดู
เขาจะตอบมาไปเนี่ย
แคปไปถามเขาว่าองค์เนี้ยใครดู มันจะไม่ได้ไม่มีช่องหลบไงว่าองค์เนี้ยเขาไม่ได้ดู เรื่องราวจริงๆของคำว่าพระแท้ เนี่ย ลูกค้าเอาไปเนี่ย แล้วจะเอามาคืนเนี่ย เรารับคืนอยู่แล้ว แต่ถามว่าก่อนจะคืนเนี่ย นะมาเรามานั่งฟังกันก่อน พี่จะได้ไม่ไปตกเป็นเหยื่อเขาอีก นะครับเรื่องราวของพระสมเด็จเนี่ย ถ้าองค์เนี้ยไม่แท้นะครับ ผมบอกว่าถ้าองค์เนี้ย เป็นพระเก๊นะ ไอคนดูเก๊ช่วยหามาขายผมที นะฮะ เอาทีละประเด็นก่อน ถ้าองค์นี้เป็นพระเก๊นะ ไปหามาขายผมที ตอนเนี้ยยังไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอกว่าใครดูถามเขาก่อนว่าใครเป็นคนดู
ไม่จำหรอ
ผมบอกเลยว่า เรื่องราวของพระองค์นี้นะ คนดูพระไม่เป็นน่ะ พอมาเจอองค์เนี้ย ยังรู้เลยว่าองค์เนี้ย เป็นพระแท้ที่นะดูง่ายเข้าใจง่ายมาก แต่มันติดตรงไหนรู้ไหมครับ มันติดตรงที่ว่า พระสมเด็จอะ ที่เขาจะจำกัดให้เหลือน้อยอะให้มันแพงอะ เขาก็เลยจำกัดให้มันเหลือแค่5พิมพ์ เนี่ย พระองค์เนี้ยนะถ้าเก๊เนี่ย ไปหามาขายผม เดี๋ยวให้ผมเช็คก่อนว่าเขาไปให้ใครดู เพราะถ้าพระแบบเนี้ย คุณบอกว่าเป็นพระเก๊นะหลักการเรียนการสอนเรื่องพระเครื่องมันจะวุ่นวายมาก ถ้าเมื่อไหร่พระแท้ๆคุณบอกว่าเก๊เหมือนตอนเรื่องเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังอะแล้วไงตอนนี้ปู่เอี่ยมวัดหนังแท้หรือเก๊ใครบอกว่าปู่เอี่ยมวัดหนังเก๊ช่วยพูดอีกรอบได้ไหม ผมพูดตั้งแต่ประเด็นที่มือเรื่องเหรียญวัดหนังว่า ถ้าเหรียญน่ะ แกะบล็อกสดงานช่างแกะเป็นคนเดียวกันกับบล็อก ที่คุณเล่นแพงๆนะครับแล้วคุณบอกว่าเก๊เนี่ย เรียบร้อย ถ้าเข้าใจว่าพระแท้เป็นพระเก๊เนี่ย คนจะดูพระกันที่ตรงไหนอะ นี่ ประเด็นคือเนี่ย ผมอะติดใจมากๆผมอะ ดันลืมไมโอ
อ่า
2 วันในงานผมเยอะ ก็คือโอนตังคือลูกค้าไปหมดแล้วไม่หักสักบาทเดียวนะ
ใช่ ใช่
แต่ในความรู้สึกเนี่ย นะ เวลาเราคืนตังลูกค้าไปเนี่ยแล้วไม่หักเนี่ยลูกค้าจะคิดไหมว่าเราอะพระเราแท้หรือคิดว่าเรายอมจำนน นะฮะไม่เป็นไรเอาง่ายๆก่อนองค์เนี้ย พระองค์นี้นะ ถ้าพระแบบนี้นะ คุณดูกันว่าเป็นพระเก๊นะ พระมาเล่นไม่ได้ที่คุณบอกว่ามันไม่แท้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณน่ะ ไปทำให้สมเด็จมันองค์เป็น10 ล้าน แล้วพระสมเด็จโตทุกองค์องค์ละ10 ล้านไหม ไม่หรอกมันเป็นเฉพาะพระอยู่ในมือเซียนถูกป่ะ
อืม
แล้วก็ไปขายคนที่มีสตังค์ ผมถามเพื่อนๆว่าพระสมเด็จโตทุกองค์จะองค์ละ10 ล้านทุกองค์ไหม ใน 84,000 องค์เนี่ยคือเอาเรื่องจริงก่อนสมเด็จโตสร้างพระ 84,000 องค์ไหม ถ้าอย่างเงี้ย คุณช่วย ว่ามันเป็นพระเก๊ผมถามว่าเก๊เนี่ยช่วยหามาขายผมที พระเก๊ต้องซื้อองค์ละโอต้องซื้อองค์ละ500ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยผมซื้อให้องค์ละ10,000แล้วกันหามาขายผมที ดูว่าเป็นพระเก๊เนี่ยหามาขายผมองค์ละ10,000แล้วกัน ไอ้เรื่องเก๊ต้องปิดประตูไปก่อนทำไมทุกวันนี้พระสมเด็จมันจริง นะหาคำตอบไม่ได้รู้ไหมโอเพราะเขาไม่อยากให้หาคำตอบอยู่แค่ว่าถ้าอยู่ในมือเขาอะไรก็ต้องเป็น10
อืม เอาแพง
ล้านไง
ใช่แพงแน่นอนแพ้หมดแต่ไอ้มืออ่ะ
มันคือการนำสิ่งสิ่งหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ครอบความเชื่อ ให้ นะคนกลุ่มหนึ่งได้ผลประโยชน์ ไอ้สำหรับผมอะไม่เสียผลประโยชน์ไม่เสียอะไรหรอกครับ เนี่ย เพราะว่าพระแท้เนี่ยคนดูเป็นยังไงเขาก็เช่า แต่ประเด็นเนี่ยหนึ่งที่เราเสียใจคือไหมโอ ถ้าเราแบ่งปันพระให้เพื่อนๆเนี่ยในราคา ไม่แพง เนี่ยและไอ้คำว่าไม่แพงเนี่ยทำให้เป็นขี้ปากไปพูดว่า พระแท้เนี่ยใครจะมาขายคุณราคานี้
เออ
แล้วคนที่ ได้พระจากเราไปดันเชื่อวลีเนี้ย เพื่อนๆที่ออกไหม นะครับ ผมเช่าต่อ 20,000 เนี่ย เรื่องเก๊นะคุณต้องปิดประตูไปก่อน นะเพราะว่าพระองค์เนี้ย เนื้อที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือพระที่มีอายุมากกว่า100 ปี เวลาคุณซื้อสมเด็จ นะพระสมเด็จโตฝากกุวัดเกตอ่ะคุณซื้อเนื้อนี้ไหมก่อน ไม่ต้องเถียงกันพี่ไม่ต้องไปซีเรียส ใครพระเครื่องเนี่ย เซียน100 คนไม่ได้ดูเก่งเหมือนกัน100 คนหรอก แต่ประเด็นก็คือว่า อย่าไปตีพระแท้เป็นพระเก๊ นะฮะด้วยความที่ ตัวเองรู้น้อย บางคนเล่นพระได้เท่าที่ตัวเองเคยเห็น พระแท้ที่ตัวเองไม่เคยเห็น เล่นไม่ได้ อันนี้มันคือการเล่นพระแบบใช้ความจำ แต่การเล่นพระแบบใช้ความเข้าใจก็คือ พระสมเด็จโตเนี่ย คุณยอมรับกันในข้อมูลว่ามี 84,000 องค์ใช่ไหม แต่พระสมเด็จวัดระฆังก่อนปี 2500 เนี่ยโอจำไว้นะ มีไม่ต่ำกว่า 200,000 องค์
อืม
พระสมเด็จโตก่อนปี 2500 เนี่ยมีเกินกว่า 200,000 องค์ สมเด็จโต 84,000 พระพุทธบาทปิลัน 84,000 พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ 84,000 ปู่นาค นะก็ไม่น่าจะต่ำกว่าอีก 84,000 องค์ เพราะการสร้างพระเครื่องตามตำราสมเด็จโตคือสร้าง 84,000 องค์ตามพระธรรมขันธ์ นะครับ อ่ะคราวนี้ แล้วพระวัดระฆังอ่ะแต่ละยุคแยกที่อะไร
เก้า
แยกที่ความเก่าและเอกลักษณ์ ของช่างที่แกะพิมพ์ ก็เหมือนคนละคนก็ต้องเขียนลายมือคนละลายมือถูกไหมโอ
อืม
นะ ดังนั้นพระสมเด็จองค์เนี้ย เนื้อนี่คือเกิน100 ปีแบบเข้าใจง่าย เอาว่าคุณซื้อพระสมเด็จ นะ กรุวัดเกตอ่ะ คุณซื้อเนื้อนี้ไหม
อันนี้ครับหนังสือกันอันนี้
ประเด็นก็คือว่าพี่ นะผม นะ ฝึกดูพระแล้วเป็นแล้วคืนไม่เป็นไร คือสิ่งที่เราอะ รู้สึกจะท้อนใจคือไม่โอ
อืม
แล้วคนที่เขาซื้อพระไปถามเซียนเนี่ยเขาจะดูพระเป็นไหม ถ้าเขาอะนะตั้งใจทำความเข้าใจกับองค์นี้สององค์นี้ เขาอาจจะดูพระสมเด็จได้ ใช่ไหมเพื่อนๆแต่เมื่อเขามีพระแท้ๆไปแล้วเนี่ยเขาไม่นั่งส่องนั่งดู แถมยังมีคนไปบอกว่าแบบนี้เป็นพระเก๊เนี่ยโอ แล้วคนคนนั้นอ่ะ จะดูพระเป็นไหมโอกาสการจะดูพระเป็นเนี่ย จะมีไหม นะครับแน่นอน ผมเล่าให้ฟังตลอดว่าพระสมเด็จนะ 84,000 องค์โอ
ครับ
ไอ้ที่เนื้อที่เขาเล่นกันอยู่เนื้อมันไม่ได้มีแบบเดียว
อืม
ก็คุณดูสมเด็จพ่อกวยสิเนื้อมีแบบเดียวไหม
ไม่
อ่ะคุณเอาแค่สมเด็จพ่อกวยเนี่ยเอา หลังปี2500เนื้อเหมือนวัดปราสาท สมเด็จปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีเนี่ยเนื้อมีแบบเดียวไหม
ไม่
ยุคแรกก็เนื้อเหมือนตาแผ่นดิน95ยุคปีหนึ่งกว่าก็แก่น้ำมัน เห็นป่ะพอยุคหลังปี06มาเนื้อเหมือนพระวัดปราสาทเลย
ไม่เหมือนกัน
เพราะเขาทำคนละครั้ง สิ่งที่ผมจะบอกว่าสมเด็จโตสร้างพระ 84,000 องค์ 84,000 องค์ทำวันเดียวหมดไหม
ไม่หมด
คำตอบก็คือ 84,000 องค์ทำพระวันเดียวไม่หมดอยู่แล้ว เดือนหนึ่งยังทำไม่หมดเลยโอ้
อืม
คุณจะต้อง ผสมผงไว้โอ่งใหญ่ขนาดไหนอะนะครับดังนั้นน่ะการเริ่มสร้างพระของสมเด็จโตแรกๆที่แกะพิมพ์มา10 กว่าพิมพ์ เนื้อแรกๆที่ทำผสมกันมาที่เขาเรียกเนื้อยุคต้นเห็นป่ะ ก็คือไอ้ที่คุณหยิบมาขายกันองค์หนึ่งเป็นล้านนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นเนี่ย แม่พิมพ์เขาไม่ได้มีแค่13พิมพ์หรอกครับ เมื่อจะสร้างพระให้ครบ 84,000 ก็ต้องมีพิมพ์พระ เยอะๆ มันเหมือนคุณไปทำตัวของแข็งอะโอ
อ่า
มีไม้ตัวของแข็ง3 อันน่ะ จะทำตัวของแข็งเสร็จเร็วไหมล่ะ
ได้อยู่ครับ
ทำไงเวลาคนอยากจะช่วยก็ไปเอาหวีมา
อืม
ถูกปะ ไปเอาหวีมาแล้วเอาหวีเนี่ย นะมากดแป้งเป็นตัวของแข็ง ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเพื่อผลิตพระให้ได้เพิ่ม ผมว่ามันเข้าใจไม่ยาก เนี่ยฮะแล้วพระสมเด็จองค์เนี้ย ถามจริงๆว่าถ้าพิมพ์เนี้ย นะ เป็นนะ7 ชั้น นี่นะ7 ชั้นอกล่อง อกตัน แท้ไหม
แพ้
ประเด็นคือพระเนี่ย คุณต้องเลิกโง่ได้แล้วว่าพระมันไม่ได้มี13พิมพ์ ไอ้คำว่าเลิกโง่เนี่ย ไอ้คนที่เล่น13พิมพ์เขาไม่เดือดร้อนหรอก เขาฉลาด แต่เราอะ ผู้ที่จะหาพระสมเด็จโตกว่าถ้าเราอะ ครอบไว้แค่13พิมพ์คุณต้องหอบเงินเป็นล้าน ต้องเก็บเงินให้ได้เป็นล้านชีวิตนี้จึงได้แขวนพระสมเด็จนะ
เป็นล้านเลยหลายล้าน
แต่ถ้าคุณเข้าใจบันทึกหลวงปู่คำอ่ะ ซึ่งหลวงปู่คำเนี่ยหนังสือหลวงปู่คำอ่ะยังไงมันดีกว่าหนังสือเซียนอยู่แล้วเพราะเซียนมาเขียนที่หลัง เซียนทันสมเด็จโตไหม ปู่คำเนี่ยผู้ที่ทันสมเด็จโตถ่ายรูปกับสมเด็จโตเนี่ยท่านได้บันทึกไว้ชัดเจนว่าสมเด็จโตท่านสร้างพระ164พิมพ์ นะครับดังนั้นพระสมเด็จแบบนี้ จะบอกว่าเป็นพระแท้แต่ยังไม่เล่น ได้
ที่บอกว่าพระสร้างกระแสเปิดหีบยังไม่เก่าแบบนี้เลยเนื้อยังเก่าแบบนี้เลย
ไอ้ที่ขายกันอยู่เนี่ยเป็นล้านยังไม่เก่าเท่านี้เลยเอาง่ายๆ วันดีคืนดียังมีสมเด็จพระครูเกี้ยขายกันองค์เป็น10 ล้านเลย นะฮะ ประเด็นก็คือแบบนี้จะบอกว่าเป็นแท้แต่ยังไม่เล่น มันยังดีตรงไหนรู้ไหมโอ
อ่า
คนที่เขาอ่ะมีพระองค์นี้อยู่อ่ะยังส่องได้
ยังแขวนได้
ว่าแบบไม่ใช่ยังส่องยังศึกษาได้ว่าแบบนี้แท้นะ แต่อาจจะไม่ใช่พิมพ์ที่เล่นแพง
อ่า
แต่ถ้าบอกว่าแบบนี้เก๊จบแล้วถ้าคนคนนั้นเชื่อนะ แล้วเขาจะไปจำอะไรอ่ะ
อืม
กลายเป็นคนนั้นจะดูสมเด็จไม่เป็นอีกเลยในชีวิต หรืออยากดูเป็นต้องหอบตังค์10 ล้านไปให้เขาอะ นี่ เนี่ยจะบอกว่าองค์เนี้ย เนี่ย ไม่ถึงสมเด็จโตแต่เป็นพระแท้ก็ยังดีกว่าจะบอกว่าเป็นพระเก๊ ถูกไหม
ครับ
เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่า พระแบบเนี้ยมันเป็นพระแท้นะถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้ตรงพิมพ์ถูกไหม ก็หามาขายผมได้ไง หรือแขวน ก็ได้พุทธคุณดีๆผลักดันชีวิตตัวเอง นะครับอย่างองค์เนี้ย ผมถามว่าปู่ภูอ่ะ แกะพระเอกลักษณ์นี้ไหมล่ะ ปู่นาค แขนขาเกศใบหูเอกลักษณ์นี้ไหมล่ะ คำว่าพิมพ์สำหรับผมคือเอกลักษณ์พิมพ์ เอกลักษณ์พิมพ์คือช่างแกะบล็อก ซึ่งถ้าคุณ นะอยากจะรู้คุณก็ search พระหลวงปู่ภูแคปหน้าจอไว้ search พระหลวงปู่นาคแคปหน้าจอไว้ใช่ไหมโอ
ครับ
search พระเฉลิมพระเกียรติแคปหน้าจอไว้แล้วคุณมาดูดิ ว่าการแกะใบหูเกศ อก ขา ฐาน ช่างแต่ละ ยุคอะเหมือนกันไหม สิ่งที่ผมพูดอยู่อะมันเป็นเหตุเป็นผลที่คุณเข้าใจได้ไหม ปู่นาคพิมพ์นี้ไหม ไม่ปู่นาคก็อย่างนี้ไง เห็นป่ะ
อืม
มีพิมพ์อื่นไหมโอ นะหูเหมือนไหมไม่เหมือน
ไม่เหมือน โอ้โห สีของน้ำมันเข้มต่างกันเลยครับ
ต่างนี่ไง
โอ้โห
นี่ก็ปูนาใช่ไหม
นั่นดิ
การศึกษาพระสมเด็จได้ลึกซึ้งแค่ไหนปลอดภัยแค่นั้นสำคัญต้องแยกพระสมเด็จ100 ปีจากสมเด็จทันยุคพระโต150 ปีได้พร้อมเหตุผลทางกายภาพเนื้อพระพิอริยะ
อันนั้นน่ะถูกต้องครับ
อืม
แต่ผมพูดเสมอว่า ทุกวันนี้ตีพระสมเด็จโตอ่ะ ตีพระวัดระฆังอ่ะหลังสมเด็จโต จากปี16อ่ะ2416อ่ะ ถึงปี2500ว่าเก๋เก่ามันตลกไหมล่ะ
ยุคปลายครับพระสวยแล้ว
นี่
นะ
อืม
อันเนี้ย เห็นป่ะช่างแกะพิมพ์ปู่นาคเหมือนช่างแกะพิมพ์สมเด็จโตไหม
ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนเป็นไปไม่ได้ปู่ภูก็คนละถ้าคนละคนแกะแม่พิมพ์
คนละสิ่งใช่
ก็คนละศิลปะ
อืม
เนี่ยซึ่งถ้าเวลาคุณซื้อวัดเกตคุณก็ต้องดูหน้านี่หูเนี่ย
ได้
ที่ผมอาจจะพูดเสมอว่าหูเหมือนหมวกซามูไรญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
เฉียงเฉียงขึ้นเนี่ยเหมือนหมวกซามูไรญี่ปุ่น ไม่หรอกครับไม่สบายใจไม่ต้องเก็บที่ตัวเองดูเป็น
ใช่
ถ้าดูไม่เป็นอ่ะไม่สบายใจไม่ต้องเก็บถูกแล้ว
อืม
แต่ประเด็นความเสียหายคือถ้าพี่คิดว่าแบบนี้เป็นพระเก๊พี่จะดูพระสมเด็จไม่ได้ไง
โอ้โห
เห็นไหม ถ้าช่างอันอื่นหูเหมือนกันไหมล่ะ เห็นไหมหูนี้งอนออก
อืม
หูอันนี้จะงอนจะขึ้นไปเป็นจั่ว ที่ผมบอกเหมือนหมวกสมุไรญี่ปุ่น
อืม โอ้โห
และประเด็นคือณปัจจุบันน่ะสิ่งหนึ่งที่ผมต่อต้านตลอดคือ ผมอะให้เล่นให้เราหาพระสมเด็จวัดระฆังก่อนปี 2500 แขวน
อืม
คำว่าก่อนปี 2500 ก็คือยุค พระพุทธบาทปีลัน
อืม
ยุคพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ
อืม
ยุคหลวงปู่นาค ซึ่งยังมีและแขวนได้ดีด้วยแต่ถูกตีว่าเป็นพระเก๊เก่า
ใช่ อืม
ได้ตังกับพระสมเด็จโตกันจนร่ำรวย
อืม
ไม่เผยแพร่ ไม่อนุรักษ์ยังทำลาย
อืม
นะผมถือว่าเนี่ยเป็นการทำลายพระสมเด็จโตที่ท่านได้สร้างไว้ หรือเป็นการทำลายพระสมเด็จวัดระฆัง ก่อนปี 2500 ทั้งหมด โดยการจะ กำหนดให้พระเหลือน้อยและก็ต้องเป็นพระตัวเองเท่านั้นที่จะนะ ไปรวมหัวกันขายองค์หนึ่งเป็นหลายๆล้าน
ขอพระปี 95 เทียบองค์นี้ได้ไหมครับพี่พันเทพ หมดยุคแล้วครับเก๊เก่าเห็นเขาพูดทุกคลิปว่าโดนพระเก๊หลัก10 ล้านผมดูแล้วขำ เก๊10 ล้านเลย น้ำมันลอยกว่านี้ครับ 95 พี่วรวุฒิ ศิลปะเชิงช่างการแกะแม่พิมพ์พระก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของช่างคนนั้นยกตัวอย่างเช่นคนเขียนการ์ตูนก็จะมีการ์ตูนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
นะตัวเองใช่ ก็เหมือนขายหัวเราะไง
ใช่
กับเซนเซยา
คนละอย่างกัน
กับดราก้อนบอล
สิ่งก็คนละอย่างกัน เนื้อหาห่างกันชัดเจนครับความเก่าความใหม่ของเนื้อ 164 พิมพ์ครับพระสมเด็จโต เห็นภาพเลยครับอาจารย์เอามาวางเทียบแบบนี้
เหมือนช่างแกะพิมพ์เส้นได้เลยใช่ครับคือองค์เนี้ย ในยะหนึ่งเลยนะคือถ้าเป็นเส้นซุ้มของพระในยุคปู่นาค เขาจะพัฒนาพิมพ์ถ้าไม่ได้ถอด ก็จะแกะพิมพ์ สวยแล้วอะเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย นะแต่อย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะมองเกศ มองแขนมองเส้นซุ้ม มันก็คือเชิงช่าง ของช่างที่แกะ พระสมเด็จโต แค่นั้นเอง อ่ะโอเค วันนี้ก็เรื่องราวของพระสมเด็จ เนี่ย โดยนัยยะหนึ่งครับพี่ๆ ผมอะ อยากจะบอกว่า
เนื้อ
ถ้าใครได้ส่ององค์นี้องค์จริงอยู่กับผมอะนะ
อืม
เก่าที่ลงสื่ออีก
อืม โอ้พี่เก่าจริง
เก่ากว่าปู่ภูไหม
เก่ากว่า เนื้อวัดเกศชัยโยชัดๆเลยครับ โอ้โห เนื้อสมเด็จโตต้องแบบนี้ครับเซ็ตตัว เคสนี้พระแท้คนเก๊ครับอาจารย์พี่ไข่เจียวฟูฟู สมเด็จโตครับองค์นี้ดูง่ายเข้าใจง่ายจริง เห็นแล้วเกิดกิเลสเลยครับอยากได้ครับอาจารย์องค์นี้ โอ้โห ดูจากขอบข้างสำคัญครับเครื่องกดกับคนกดต่างกันต้องเข้าใจวิธีการสร้างด้วยครับพี่วรวุฒิเนื้อสมเด็จโตครับองค์นี้ดูง่ายโอ้โห
นะฮะต้องบอกว่า
เนื้อโซนเดียวกันหมดแล้วโอ้โห
นะเพียงแต่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อโซนเดียวกับพระ ฝากกุวัดเกต ดูหน้าอาจจะเข้าใจยากดูหลังแล้วกัน
โอ้โห จริง ดูยังไงก็เนื้อวัดเกตพี่จีรวัฒน์แสงทรัพย์พี่วานบอกว่าวัดเกตชัยโยชัดๆเก่ากว่าองค์ละ10 ล้านพี่วราพลแนวเพชร
ใครดูว่าพระองค์นี้เป็นพระเก๊ไม่มีความรู้ด้านการดูพระสมเด็จเลย เนี่ยพี่ริยาพูดถูกฮะ
สวัสดีพี่สาววันนี้ว่างพี่สถานันด้วยนะครับ
ที่ผมเป็นห่วงคือหรือเปล่าถ้าแบบเนี้ยไปหลงเชื่อเป็นพระเก๊แล้วคุณจะศึกษาพระสมเด็จยังไงฮะใช่ไหมครับพี่อริยะ ใช่ไหมพี่วานใช่ไหมพี่ๆทุกท่านว่าถ้าเอกชัยวันนี้พี่เอกชัยคอมเมนต์ด้วยนะ
ว่า โอ้ดีมาก
พี่กับชายดูทุกวันเลยนะนุช
ดีมาก
พี่เอกชัยใช่ไหม ถ้าพระแบบเนี้ย นะ ใครไปเชื่อว่าเป็นพระเก๊แล้วเขาจะศึกษาพระสมเด็จจากอะไรอ่ะ เราจะไม่ปล่อยให้เซียนพระ นะ หรือเซียนจริงหรือเซียนไม่จริงไม่รู้อะนะฮะ มาทำลาย วิธีการเรียนการสอนและมาทำลายตัวอย่างพระแท้ที่คนจะจดจำ
อาจารย์ตั้งสมาคมใหม่ดีครับวงการจะได้ดีขึ้น ถ้าเก๊ทำเนื้อได้ขนาดนี้เขาคงทำพิมพ์วัดเกตพิมพ์นิยมแล้วแหละครับพี่ธนกิจ
เอาถูกต้องถ้าเนื้อทำได้แบบนี้พี่ไปทำ7 ชั้นนิยมเลย
ใช่
ผมชอบคำพูดพี่อายานะคนที่บอกสมเด็จอย่างนี้เก๊ ไม่มีความรู้เรื่องการดูพระสมเด็จเลย
ไม่มีองค์ความรู้เลย